ยินดีที่ได้พบกันนะครับ พบกันวันนี้แหม่นะ วันเสาร์นะครับ เสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมวันสุดท้ายของเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ พรุ่งนี้ หนึ่ง กันยายนนะครับ ขึ้นสู่เดือนใหม่ วันเวลาช่างผ่านไปไวนะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะ ลีกใหญ่ของยุโรปนะครับ ก็ปิดตัวลงเมื่อเช้ามืดวันนี้นะครับ ตีห้า เวลาในประเทศไทย บทสรุปนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลก็ ก็เรียกว่า ตลาดเปิดรอบนี้ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย <laughs> ว่าอย่างนั้นเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า โอ้โห เซลแมนของลิเวอร์พูลที่ทำงานได้อย่าง ก็เรียกว่าทะลุเป้านะครับ ขายผู้เล่น ที่อาจจะมองดูแล้ว ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมในอนาคตนะครับ รวมทั้งเพื่อเปิดโอกาสให้นักเตะนะครับ ได้ไปแสวงหาความท้าทายใหม่ๆ ก็โอ้ขายไปหลายคนนะครับ เก็บเงินมาได้เกณฑ์เป็นกอบเป็นกำนะครับ แล้วก็ช็อปนักเตะมาร่วมทีมได้เพียง สองคนนะครับ คนแรก โอ้โห ฝากเลี้ยงไว้ที่บาเลนเซียต่ออีกหนึ่งปีนะครับ ผู้รักษาประตูจอร์จี้นะครับ ชาวจอร์เจียนะครับ ก็นู่นแหละ ปีหน้านู่นแหละถึงจะย้ายมาร่วมทีมอย่างเต็มตัวนะครับ ก็ฝากไปก่อนนะครับ ส่วนที่มาแล้วนะครับที่แอนฟิลด์เมื่อวันก่อน แอ็กซ่าเทรนนิ่ง ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ที่แอนฟิลด์นะครับ ที่ แอ็กซ่าเทรนนิ่ง นะครับ เฟเดริโก เคียซ่า ชื่อนี้เราต้องท่องให้ขึ้นใจนะครับ เพราะว่านี่อาจจะเป็นซูเปอร์สตาร์ดวงใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับ ถึงแม้ว่า อืม หลายคนอาจจะดูแคลนนะครับ ปรามาสโน่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าลึกๆแล้วมีโอกาสมากทีเดียวที่เคียซ่านะครับ เฟเดริโก เคียซ่าจะประสบความสำเร็จในสีเสื้อของลิเวอร์พูลนะครับ อาจจะจดจำเป็นตำนานอีกคนหนึ่งก็เป็นได้นะครับ ไม่แน่นะครับ อะไรก็เป็นไปได้นะครับ โดยเฉพาะการเปิดตัวการย่างก้าวเข้ามาในดินแดนสโมสรลิเวอร์พูลนี่โอ้โหได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น และก็ตัวผู้เล่นเองนะครับ ก็มีความสุขนะครับ มีความมุ่งมั่น และก็โอ้ เลือดสีแดง หงแดงนี่มัน พลุ่งพล่านไปทั่วร่างกาย อยากจะลงไปเล่น ในสนามแอนฟิลด์ เรียกว่า นะเห็นบรรยากาศการต้อนรับเห็นการซ้อมการเปิดตัวก็ต้องบอกว่า อบอุ่นแล้วก็ สร้างความความกระชุ่มกระชวยให้เราเด็กหง <laughs> มากมายแม้จะได้มาเพียงแค่คนเดียวนะครับ เอาติดตามกันต่อไปแต่ว่าในเกมแดงเดือดวันพรุ่งนี้ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ก็โอกาสที่ อาร์เนอ สล็อตจะ ใส่ชื่อ เฟเดริโก เคียซ่าลงไปเล่นเป็นผู้เล่น ไม่ว่าจะตัวตัวจริงนี่น่าจะตัดไปได้เลยนะครับ โอกาสที่จะเป็นตัวสำรองนี่ก็ดูท่าทางน่าจะ เป็นไปได้น้อยนะครับเอาล่ะขั้นตอนทางเอกสารแต่ว่าที่สำคัญคือมันยังไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนเลยนะครับแต่จริงๆใส่ไว้ก็ดีนะ <laughs> ไปนั่งไว้ข้างนั่งที่เก้าอี้ ตัวสำรองเนี่ยข้างสนามเนี่ยเอาไว้ข่มเพื่อน เพื่อนรัก <laughs> เพื่อนรักซื้อมาแบบเขาเรียกว่าเหมารถบัสสองคันยัง เขาเรียกว่า ทุกไม่หมดอ่ะบรรทุกไม่หมดอ่ะเออนะเนี่ยขณะที่เราดิ <laughs> ต้องถามหาว่าเลี้ยวหลังว่าเอ้ยใครจะมาเป็นตัวสำรอง <laughs> เอานะครับก็ ถือว่าเป็นการ ซื้อตัวนักเตะที่ อืมนะ เป็นบวกนะเป็นบวกสร้าง ภาพ การ มีเด็กหงส์อ่ะ มีความรู้สึกว่านี่แหละเป็นดีลที่ดีนะครับแล้วก็ นักเตะ ก็มีความ อยากมาร่วมทีมอ่ะเออนะกระหายที่จะมาเป็น ผู้เล่นของลิเวอร์พูลนี่แหละนะสำคัญตรงนี้แหละนะครับยินดีต้อนรับเฟเดริโก เคียซ่าเข้าสู่ครอบครัวลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการนะครับ You will never walk alone ที่จบไปอีก เรื่องหนึ่งก็คือการ จับสลาก เรียกว่าจับสลาก <laughs> การสุ่มนะครับ หาผู้คู่แข่งขัน ระหว่างทีมต่างๆที่ผ่าน เข้ามาเล่น ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ปีนี้ถือว่ากติกาใหม่รูปแบบการแข่งขันใหม่ หลายคนหลายท่านก็ อธิบายไปแล้วนะครับเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับก็ คือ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 ฟุตบอล อะไรมันมันมันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เปลี่ยนมาเรื่อยแหละนะครับคราวนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง เราดูฟังดูแล้วก็งงทำเพื่ออะไรเหตุผลและความจำเป็นที่ต้องทำอย่างนี้นะครับ <laughs> ที่แน่ๆการแข่งเนี่ย จำนวนนัดเนี่ยน่ามากขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็โอกาสที่ทีม บิ๊กแมตช์ จะมาเจอกันในรอบ ในรอบก็เรียกว่าจับสลากเจอกันนี่แหละนะครับ <laughs> ไม่ได้แบ่งกลุ่มแล้วตอนนี้จับสลากเจอกันเลยนะครับ ก็โอ้โหเกิด บิ๊กแมตช์ซูเปอร์บิ๊กแมตช์หลายคู่นะครับ เอาละ หลาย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 คู่ก็น่าสนใจแต่เอาเฉพาะทีมรักของเราเลยแล้วกันนะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ก็ จะเตะ แปด นัด ในรอบเขาเรียกว่า รอบรอบลีกแล้วกันนะครับ ในลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่แหละนะครับ เพื่อจะลุ้นตั๋ว อันดับที่หนึ่งถึงแปดการันตีเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์หรือนะครับ ยังอยู่ใน ไม่เกินอันดับที่ ยี่สิบสี่นะเพื่อจะไป เตะ เย่าเยือนน็อกเอาท์หาอีก แปด ทีมเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะก็ ลิเวอร์พูลเนี่ยนะ เจอทีมจาก ประเทศต่างๆนี่หลากหลายเอาล่ะอิตาลีนะครับมิลานเอซีมิลานนะครับโบโลญญานะครับ สเปนนี่โอ้โหเจอของแข็งเลยเรอัลมาดริด แล้วก็มีทีมจิโรนาอันนี้อันนี้น้องใหม่นะครับจิโรนา ส่วนโอ้โหนะ <laughs> อีก ลีกหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้แชมป์ บุนเดสลีกาบัตมานะครับไบเออร์ลีเวอร์คูเซ่นนะครับ กับอาร์เบไลป์ซิก นะ เนี่ยเจอเจอพวกนี้ก็ เหนื่อยแล้วนะครับแล้วก็มี อีกทีมหนึ่งก็คือจากลีกฮอลแลนด์นะครับ พี เอส วี ไอโอเฟน นะครับ แข่งวันไหนเตะกับใครก่อนยังไม่ทราบตอนนี้โปรแกรมการแข่งขันยังไม่ออกมานะครับ กติกาไม่มีอะไรมากนะครับแปดนัดที่เจอกันเนี่ยซึ่งเรอัลมาดริดก็จะเอาละนอกจากเจอลิเวอร์พูลก็จะไปเจอทีมอื่นซึ่งจะไม่ซ้ำในกลุ่มนี้นะครับเพราะว่าเขาจับสลากกันนะเพียงแต่ว่าประเทศเดียวกันนี่ไม่ให้เจอกันเกินเกินสองทีมนะครับแล้วก็คือประเทศเดียวกันไม่ให้เจอกันก่อนนะครับแล้วก็ ไปเจอกับอีกประเทศ หนึ่งเนี่ยคู่ก็เรียกว่าคู่แข่งเนี่ยไม่เกินสองทีมประมาณนั้นเลยนะครับ ทีมแล้วเตะกันครบแปดนัด เรียงลำดับคะแนนที่หนึ่งถึงที่แปดนะครับ ทุกคู่เลยทุกทุกทีมเลยนะครับที่หนึ่งถึงที่แปดเข้ารอบอัตโนมัติ อีกแปดทีมจะต้องไปหาจาก สิบหกทีมที่อยู่ลำดับที่เก้าถึงยี่สิบสี่นะครับมาเตะ จับสลากเตะ เย่าเยือนน็อกเอาท์นะครับหาผู้ชนะเพื่อจะไปเล่นรอบรอบสิบหกทีมสุดท้ายหลังจากนั้นก็ เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็เอาง่ายๆแบบนี้แหละนะครับค่อยๆดูไปแล้วกันอย่าไปคิดมากนะครับแน่ๆก็คือเออข้อดีของมันก็คือเราได้ดูบิ๊กแมตช์แบบก็เรียกว่าคือประมาณว่า ลิเวอร์พูลได้มาเจอกับเลเวอร์คูเซ่นเจอกับมาดริด เจอกับเอซีมิลานอย่างเงี้ยโอ้โหนะครับ หรือ หรือทีมอื่นโอ้โหเห็นแต่ละคู่นี่ก็ซีดปากทั้งนั้นนะครับก็ ดูกันไปทีละช็อตแล้วกันนะครับ ตารางการแข่งขันออกมาค่อยมาดูกัน คือคือตอนนี้ดูยากนะครับ แต่ว่าก็พอจะมองเห็นแหละ โอกาสที่ทีม ดังๆนะครับ ทีมชั้นนำจะเข้าไปสู่รอบต่อไปนี่ก็นะ โอกาสก็มีสูงแหละเพราะว่าเขาเอาคะแนน <laughs> ก็เรียกว่าคั้นเลย คั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็น่าจะเพิ่มความ สนุกสนานนะครับ ความมันนะครับ ทีมใหญ่ๆเจอกันมันก็สนุกแหละนะครับ จำนวนนัดมากขึ้นแน่นอน เพราะว่าเดิมเนี่ย เขาแบ่งเป็นกลุ่มเนี่ยกลุ่มละสี่ทีม เจอกันแค่หกนัดแต่เที่ยวนี้นะครับแปดนัดเพิ่มมาให้เห็นแล้วยังมีรอบน็อกเอาท์ โทษโทษรอบจับสลากไปน็อกเอาท์เพื่อจะมาเจอกันในรอบสิบหกทีมสุดท้ายด้วยเห็นไหม จำนวนนัดมันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็น่าจะ เพิ่มความ สนุกสนานในการติดตาม เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวตารางการแข่งขันออกมาเดี๋ยวเอาเราคงติดตามดูได้เฉพาะทีมเราแหละไม่คิดมากนะครับเชียร์ทีมไหนก็ดูทีมนั้นแหละนะครับ <laughs> มันเยอะมากโอ้โห สามสิบหกทีมนะครับเจอกันจับไปทีมหนึ่งไปเจออีกแปดเตะแปดนัดอ่ะอีกอีกอีกแปดทีมอ่ะนะครับก็ เอานะครับก็ติดตาม พรีเมียร์ลีก สุดสัปดาห์นี้นะครับไฮไลท์ก็ต้องนู่นแหละพรุ่งนี้นะครับหงแดงลิเวอร์พูลจะออกไปเยือน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับทำศึกวันแดงเดือดนะครับโอ้เร็วมากปีนี้ เพิ่งจะนัดที่สามก็จะวันแดงเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนเกมพรุ่งนี้เป็นยังไงค่อยมา พูดถึงกันนะครับเอาเกมคืนนี้ก่อนนะครับหัวค่ำเลย สิบแปดจุดสามศูนย์ น นะครับ ศึกชิงบัลลังก์จ่าฝูงเลยก็ว่าได้คู่หัวค่ำอาร์เซนอลนะครับอือหือนะจะ พบกับไบรตันนะครับ เปิด เอมิเรตส์สเตเดียมต้อนรับไบรตันทีมที่สามทีมทีมที่ ทีมที่สาม จะ ต้อนรับทีมที่สองทีมทีมอันดับสองของตารางขนาดนี้นะครับ จริงๆแต้มเท่ากันแหละนะครับเพียงแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียเท่านั้นใครชนะขึ้นจ่าฝูงทันทีนะครับทันทีต้องบอกว่าอย่างนั้นเพราะ เพราะจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้มีคิวเตะดึกนะครับห้าทุ่ม คืนนี้นะ ห้าทุ่มคืนนี้นะครับ โดยจะ พบกับ อืม เวสต์แฮมอ่า แมนซิตี้ไปลอนดอนไปพบกับเวสต์แฮม <laughs> ดูทรงแล้วจ่าฝูงก็คงจะชั่วประเดี๋ยวประดาวนะครับไม่ว่าจะอาร์เซนอลหรือไบรตันนะครับเพราะว่า แมนซิตี้คงไม่ปล่อยให้หลุดมือน่ะเออ เวสต์แฮมอ่ะเออจะเอาอะไรไปสู้กับแมนซิตี้นะเออคืนนี้เชียร์ไบรตันและเวสต์แฮมเด็กของนะครับพรุ่งนี้ก่อนเกมแดงเดือดมาพบกันมีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่พบกันวันนี้ สวัสดีครับ